สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Science Cloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ ก็พบกับนัทเช่นเดิมค่ะ แล้วก็พบกับพี่ปุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กค่ะ
ก็มาที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ กับข่าวอวกาศค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นข่าวอวกาศที่เกี่ยวกับโลกเรานิดนึง
ใช่
ก็คือมีการค้นพบหินปริศนาเมื่อตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหกหรือประมาณ
แม่ ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมคะว่าหินจริงๆแล้วมัน
เออ
มันไม่ได้เกิดจากแค่บนโลกนะ
ใช่ ก็คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่า
อืม
จริงๆอ่ะเขามีการพบหินก้อนนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหกก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เขาตั้งชื่อว่า Hypatia
เกิดได้ห้าขวบเองนะเนี่ย หนึ่งเก้าเก้าหก
ขวบหนึ่ง <laughs> นั่นแหละค่ะ
ห้าขวบทำอะไรอยู่ <chuckles>
เขาเจอหินชนิดนี้ที่ทะเลทรายซาฮาราประเทศอียิปต์
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าคือหินอะไร
อืม
แต่ว่าเขาก็มีการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมี
ค่ะ
แร่ธาตุอะไรต่างๆนานา ก็พบว่ามันมีแร่ซิลิคอนโครเมียม
อืม
แมงกานีส อยู่น้อยมาก แต่ว่าดันมีแร่เหล็ก กำมะถันฟอสฟอรัส
อืม
ทองแดง แล้วก็วาเนเดียมเนี่ยอยู่ปริมาณที่เยอะมากๆจนแบบ
ซึ่งถ้าให้พี่เดาวาเนเดียมก็คือไม่ใช่แร่ธาตุบนโลกใช่ไหมคะน้องนัท
เออ อาจจะมีแต่ว่าไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นคือเขาหลังจากที่เขาวิเคราะห์เขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นหิน
อืม ที่เกิดจากบนโลก
ที่ที่เกิดจากบนโลกเราจริงๆอะ
อืม
ถ้ามันไม่ได้เกิดจากบนโลกมันก็จะมาจาก
ที่ไหนอะ
อวกาศอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็จะเป็นอาจจะเป็นอุกกาบาต
ก็จริง อืม
ใช่ไหม แต่ว่า
อ้าว แล้ว แล้วอย่างนี้มันจะมาได้ยังไงอะคะน้องนัท
คือมันอาจจะเป็นอันนี้เล่าก่อนเนาะ การที่เราเจอหินที่ไม่ได้มีองค์ประกอบจากโลกเรา
อืม
หรือว่ามีรอยไหม้อะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
มันอาจจะเป็นอุกกาบาตที่หลุด หลุดเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกเรา อาจจะเป็นดาวเคราะห์น้อย
อืม
หรือว่าเศษหิน เศษซากอะไรสักอย่างมันหลุดเข้ามาใช่เพราะว่าโลกเรามีแรงโน้มถ่วง
อืม การแตกอืม
พอมันหลุดเข้ามามันก็จะลงมาที่พื้น แต่ก่อนที่มันจะลงมาที่พื้นน่ะ
อืม
มันจะเกิดการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศก่อน
นึกออก ก็คือจะมีแบบที่เราเคยดูในหนัง มันจะมีแบบไฟรอบใช่ไหมคะ
มันลุกไหม้ อืม ถ้ามันก้อนเล็กมันก็ไม่ตกถึงพื้น เพราะมันหายไปหมดแล้ว
อามันก็จะละลายไปหมด
ใช่ แต่ถ้ามันก้อนใหญ่อย่างอันเนี้ย
ค่ะ
มันก็เผาไหม้ไม่หมด
อืม
มันก็เลยตกมาที่ทะเลทรายซาฮารา
มันก็จะมีความเป็นชิ้นเป็นอัน
ใช่ หลังที่เขาวิเคราะห์เขาก็เลยบอกว่า
อืม
เออเนี่ย องค์ประกอบมันอะไกลไปกว่าระบบสุริยะอีก
ก็คือไกลมาก แสดง ถ้า ถ้าสมมุติให้พี่เข้าใจก็คือชิ้นมันต้องใหญ่มากนะ กว่าจะถึงมา มาถึงโลกแล้วก็คือยังเหลือให้เราได้พิสูจน์ได้เห็นกันเป็นหลักฐาน
ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าองค์ประกอบมันเนี่ยไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ระหว่างดาวอังคารแล้วก็ดาวพฤหัสด้วย
อืม
ไม่ใช่แถบดาวเคราะห์น้อยตรงนั้นด้วย
ก็คือไม่ได้อยู่ใกล้เราอะ
ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะเราเลย
อืมค่ะ
ก็เลยมีการศึกษาอีกก็พบว่าใช่
ศึกษาต่อไป
ก็พบว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Supernova
อืม แล้ว Supernova คือ
Supernova เนี่ยมันเป็น ช่วงเวลาหนึ่งของ อ่า ดาวฤกษ์มวลมาก
ค่ะ อืม
ก็คือเวลาดาวฤกษ์มันใช้ชีวิตไปช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งแล้วอะ
ค่ะ
เมื่อมันใกล้ๆสิ้นอายุไข เขาก็จะเกิดการระเบิดออก
อืม
ดวงอาทิตย์ก็เช่นกัน แต่เราคงอยู่ไม่ถึง
อื ม
อืมพอเรา
<chuckles> อย่าถึงเลย อย่าถึงเลยน่าจะร้อน <chuckles>
ใช่พอ พอระเบิดออกปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็น Supernova ก่อนที่จะยุบตัวเองลง ช่วงนี้แหละ
อือ ๆ
มันก็อาจจะมีชิ้นส่วนอะไรอะ กระเด็นกระดอน
เข้าสู่โลกเรา
ล่องลอยไปเรื่อยๆ จนเข้ามาอยู่ในเขตแรงโน้มถ่วงของโลกเราก็เป็นไปได้
อืม อืม
อืม
ถือว่านักวิจัยเขาก็เก่งนะคะ สามารถพิสูจน์แล้วก็แบบทดลองจนเห็นว่ามันแบบ
ใช่
เออ มีข้อแตกต่างจากหินที่เราเห็นปกติ
ใช่ ๆ ๆ แล้วก็เรื่องของเรื่องอะ ไอ้หิน Hypatia เนี่ย ก็จะอาจจะกลายเป็นหลักฐานของ
ค่ะ
Supernova
อืม
ที่ ที่เราเห็น ที่เราจับได้ชิ้นแรกของโลกก็ได้
อืม
เพราะว่าอุกกาบาตมันมีหลายชิ้นแล้ว แต่อุอุกกาบาตที่เป็น
อืม
Supernova ก็คือชิ้นแรก
ยังมีไม่กี่ชิ้น
อืม มันอาจจะต้องรอการวิเคราะห์ด้วยจริงๆ ก็คือตกมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเพิ่งจะวิเคราะห์ได้
อืม อืมต้องใช้เวลาเนาะกว่าจะเจอสิ่งสิ่งห่นึ่ง
อืม ใช ใช่ ๆ ๆ
โอเคค่ะ น้องนัทค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ข่าวเทคโนโลยีนะคะ
อืม
อ่ะ ล่าสุดค่ะ เหมือนที่น้องนัทบอกให้พี่ฟังว่าเด็กว่างมาก เนื่องจากโควิดหรือเปล่า ก็คือมีน้องนักเรียนนะคะ ในสหรัฐอเมริกาค่ะ ประดิษฐ์แขนเทียม โดยสั่งการแบบไม่ต้องผ่าตัด อ่ะเดี๋ยวให้น้องนัทเล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้ว
ก็คือ อ๋อก็คือข่าวข่าวเนี้ย
เออ เขาทำอะไรยังไงมั่ง
จากที่พี่ปุ๊กบอกว่าเป็นน้องนักเรียนมัธยม
อืมว่างว่าง
ที่สหรัฐ เขาสนใจการประดิษฐ์แขนเทียม
มาฝึกงานที่ทีมพี่ไหมคะน้อง ว่างมาก <laughs>
ใช่ จริงๆอ่ะ อ่า ในข่าวรายงานว่าน้องเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสารคดีชุดหนึ่งในการใช้แขนเทียม
อืม
แขนกลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เลยมี มี มีความสนใจที่จะประดิษฐ์แขนเทียม แล้วก็สั่งการด้วย เอ ไอ ขึ้น
อืม
เรื่องของเรื่องเนี่ย เขาประดิษฐ์ด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติ
อืมเขามีที่มาที่ไป
ที่เขามีอยู่แล้วใช่
ก็คือเขามีอุปกรณ์พร้อมแหละ
ก็เป็นเครื่องปริ้นสามมิติธรรมดานี่แหละ
อืม
แล้วก็ปริ้นเป็นชิ้นเล็กชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อนที่จะเอามาร้อยต่อกันเป็นแขนด้วยเอ็นตกปลา
อืม
แต่อาจจะมีการใส่สายสื่อสารสายไฟเข้าไปด้วยในการสั่งการ
ค่ะ
แล้วก็หลักการทำงานเนี่ย เขาจะใช้ชิปเนี่ยฝังอยู่ในแขนเทียม
อ
ทำงานร่วมกับการตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าสมองหรือที่เรียกว่า
ืม
อี อี จี
อืม
อืม แล้วก็ผ่านเซ็นเซอร์สองตัวที่ติดอยู่กับบริเวณติ่งหูแล้วก็หน้าผากในการส่งสัญญาณกระแส
คลื่นสมอง
คลื่นสมองเป็นไฟฟ้าใช่แล้วก็สั่งการมาที่ชิปให้แขนขยับได้
คลื่นไฟฟ้าสมองอืม แง
ก็คือ
สุดยอดอะ
ไม่ได้ไม่ได้ผ่าตัดแล้วก็ใช้สั่งการ
ก็คือข้อดีก็คือไม่ต้องผ่าตัด
เออ
แต่ว่าก็คือใช้คลื่นสมองในการสั่งงาน
ใช่
เอไอก็จะเรียนรู้กับเราไปด้วย
ก็มีการ ใช่ ก็ ก็มีการแปลงคลื่นสมองเป็นคลื่นไฟฟ้า
ยอด
และคลื่นไฟฟ้าก็จะส่งผ่านเซ็นเซอร์เนี่ยไปยังชิป
ความแม่นยำเยอะไหมคะน้องนัท
ในข่าวรายงานว่าแบบแม่นแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ
แง สุดยอด
เก่งนะ
น้องว่างอะ
ใช่ น้องเขาสนใจอะไรแบบนี้ด้วย
<laughs>
แล้วก็ที่สำคัญคือ ตอนเนี้ยอุปกรณ์ที่น้องเขาประดิษฐ์มีราคาถูกมากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ประเภทเดียวกัน
อืม
แต่ว่าอย่างว่าก็ยังไม่ได้เป็นเกรด
อืม
อุปกรณ์ทางการแพทย์
เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ใช่
แต่ว่าเรื่องวัสดุอะ
ใช่
มาตรฐานไม่มาตรฐาน ก็คือต้องต่อยอดต่อไป
ก็ต้องต้องรออีกทีนึง ซึ่งถ้า ถ้าให้เป็นมาตรฐานก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นอยู่แล้ว
อืม
อืม แต่ข้อดีคือไม่ต้องผ่าตัดฝังชิปเข้าไปที่สมอง
เนาะ เจ๋งอะ
อืม ใช่ เพราะเราเคยอ่านข่าวมาแล้วครั้งนึง เป็นการผ่าตัดฝังชิป แล้วก็การสั่งการด้วยสมองอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ ๆ
อันนี้ไม่ต้อง
อืม ไม่เสียเลือดเสียเนื้อดี
อืม เพราะเขาใช้ส่งข้อมูลไปที่แขน แขนน่ะ ผ่านบลูทูธด้วยนะ
อืม
แปลงคำสั่งจากนู่นเป็นนี่ คือน้องก็ค่อนข้างเก่ง
อืม
นั่นแหละค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษของอันเนี้ยเขาเรียกว่า Mind Control Robotic Arm ก็คือควบคุมด้วยจิตใจ
อืม
แบบสั่งการด้วยจิตใจไปเลย
เออ แน่ะ
ไม่ต้องมี อ่า เขาเรียกอะไร คีย์พิมพ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ
ค่ะ น้องนัท แล้วก็มาต่อนะคะ เรื่องโบราณคดีแล้วก็ประวัติศาสตร์แหม
อา
ทุกคนอาจจะงงๆหน่อย เพราะว่าวันนี้ก็จะคือมาเปิดเรื่องเลยว่าทุกคนรู้จักโรคไหลตายไหม
ก็เคย เคยได้ยินอยู่นะ คือนอนๆแล้วก็ตายอะไรอย่างงี้เปล่า?
เออซึ่งเนี่ยค่ะจะเป็นที่มาที่เล่าให้ฟังว่าปอมเปอีในประเทศอิตาลีค่ะน้องนัท น้องนัทเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเรื่องของเรื่องมันเป็นยังไงเกี่ยวกับไหลตาย
ก็คือมันจะเกี่ยวกับไหลตายยังไงเดี๋ยวฟังก่อน
เออ
ก็คือเมืองปอมเปอีเนี่ย
ใช่
ปัจจุบันมันอยู่ในบริเวณอิตาลีเนาะ แต่สมัยก่อนอาจจะยังไม่มีอิตาลี
ค่ะ อืม
ปอมเปอีเนี่ยเป็นเมืองที่เจริญแล้วก่อตั้งขึ้นประมาณ
อืม
ห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลเนาะ
อืม
ก่อนที่จะมีคศ
นานอะ นานแล้ว
คือสมัยก่อนอ่ะ เขาเป็นชาวเร่ร่อนมาก่อน ต้องเล่าก่อน แล้วทีนี้เขาก็ไปตั้งรกราก
อืม อืม
บริเวณอาณาจักรโรมัน จักรวรรดิโรมันอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นอ่ะ
ค่ะ
ชาวปอมเปอีก็จะได้รับการยอมรับเป็นพลเมืองโรมันโดย โดยปริยาย
อืม
ก็ใช้ชีวิตแบบหรูหราฟู่ฟ้าเข้าใจว่าแบบ
อืมนึกออกก็คือเห็นในหนังก็คือสีทอง
เขามี
ต้องมีทอง อะไรอย่างงี้ไหมคะ?
อันนั้นไม่แน่ใจแต่ว่าพอดูจากซากเมือง
อืม
อ่ะ เราว่าซากเมืองรู้เริ่มรู้แล้วว่าทำ
อืม
เออพอดูจากซากเมืองสมัยนี้เนาะ
<laughs>
คือเขามีสิ่งปลูกสร้างที่ค่อนข้างโอ่อ่า
อืม
ใหญ่
อืม
เน้นความหรูหราแต่ว่าปอมเปอีเนี่ย
ค่ะ
ดันไปตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาไฟวิซูเวียส
อ
คือสมัยืก่อนต้องยอมรับว่าแบบเขาอาจจะยังไม่มีความรู้ในการป้องกันภัยพิบัติ
ม ใช่ มัน มันเป็นไปไม่ได้เลย
ขนาดนั้น
เพราะว่าโลกในปัจจุบันพี่ก็เชื่อว่ามันพัฒนาวิทยาศาสตร์
อืม
มันพัฒนามาพร้อม พร้อมคู่ ควบคู่กับธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งสมัยก่อนอาจจะไม่มีคนเรียนรู้ด้วยซ้ำว่าอันเนี้ยมันคือภูเขาไฟอะมันอันตราย
ยัง ช อาจจะยังไม่รู้ อาจจะรู้ว่าเป็นภูเขา
อืม
ก็คือภูเขา แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามัน
อืม เป็นภูเขาไฟ
อาจจะรู้แต่ว่าไม่ได้ ไม่เคยเห็นการระเบิดมาก่อนไง
อืม ค่ะ
อืม แล้วอยู่มาวันหนึ่งประมาณ คศเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้า นะ คือเกือบ สองพัน กว่าปีที่แล้ว พู
นี่ก็คือ นี่ที่ดูอยู่เนี่ย ก็คือ สองพันเจ็ดสิบเก้า นี่คือใจคิดไปแล้วว่า น นัดพิมพ์ผิดนะ เปล่า
ไม่ เจ็ดเก้า เลขสองหลัก
เจ็ดเก้าก็คือ <chuckles> เริ่มเลข สอง หลักแล้ว คือตอนนี้เท่าไรแล้วสองพันเออ
ใช่ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใช่ เมื่อประมาณ คศเจ็ดสิบเก้า เนี่ย ภูเขาไฟวิซูเวียส
ค่ะ
ก็ปะทุระเบิดขึ้นมา
อืม เรื่องใหญ่
อา
เรื่องใหญ่นะ
ปอมเปอีอยู่ใกล้กับภูเขาไฟวิซูเวียสก็ได้รับผลกระทบไปเต็มๆ
อืม
แต่ว่าไม่ได้โดนลาวาทับแล้วตาย ไหม้ตาย
อืมปรากฏว่าสิ่งที่ตายคือ
อย่างงี้ไม่ใช่นะ คือเขาโดนฝุ่นควันหินหล่นทับเมือง
อืม เขาอะไม่รู้ อาจจะไม่รู้ว่าออกซิเจนในอากาศมันไม่พอ
จะไม่รู้ ใช่บาง
มันเลยเป็นที่มาของโรคใหลตาย
ก็เป็นไปได้ แต่ว่าก็มีบางคนที่เขาตื่นตัว คนอพยพก็อพยพไป
ค่ะ อพยพก็มี
คนอยู่แบบจะอยู่อะฉันจะอยู่บ้านของฉันน่ะ
ถิ่นฐาน อืม
ก็อยู่ไป
อืม
แล้วทีเนี้ยก็ฝุ่นควันน่ะ พีเอ็ม
ค่ะ
เรายังแย่อะ แล้วถ้าเจอฝุ่นควันพวกหินตกใส่หลังคาบ้านหรืออะไรก็ตาม
<chuckles> อืม
สุขภาพมันก็จะแย่ไปโดยบังเอิญ
ใช
แล้วก็อาจจะมีอยู่ๆก็ตายไปเลย
่
หรือ
อืม
บาง บางส่วนของเมืองก็จะเป็นแบบโดนตายกระทันหันน่ะคือกำลังกินข้าวอยู่ก็ตายได้ใช่
ค่ะ ท่าไหนท่านั้น ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนนึกไม่ออกนะ ให้เซิร์ชเลยว่า ปอมเปอี แล้วทุกคนจะเห็นว่ามันท่าไหนท่านั้นจริงๆมันก็เลยเป็นที่มาว่าไหลตายถูกไหมคะ
อันนั้นคือตายโดยฉับพลัน
เพราะ เพราะแบบไปเลยอะ
จะ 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 จะหลับตายก็มีแต่ว่าตายโดยฉับพลันก็มี
อือ ๆ
อันนี้คือเกริ่นเรื่องเมือง
อืม
เมืองปอมเปอีมาก่อน ยังไม่เข้าข่าวเลย <laughs> ใช่
อา อา <chuckles> อันนี้แค่เกริ่นนะคะ
คือคนอพยพก็อพยพไป แล้วก็มี เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกอันนึง คือมันมีภาพภาพนึงที่เขาไปเจอม้า
อืม
ซากม้า
อา เห็นอยู่
ซากม้าที่แบบมีบังเหียนอะที่กำลังจะอพยพแล้วอะแต่ไม่ทัน
นอนใช่ไหมอ๋อ อา ๆ
ตายก่อน
ใครจะไปทัน มันแทบจะไม่มีออกซิเจนเลยหรือเปล่าแถวนั้น ถ้ามันใกล้มากอะ ใกล้กับภูเขาไฟอะ
ใช่ ใช่ ก็โดนทับโดนเหมือน
ไหนจะเถ้าถ่าน ไหนจะคาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ คือแทบจะไม่เหลืออะไร แล้ว ตรงนั้นให้หายใจ
ใช่ พอเมืองปอมเปอีถูกแทบจะโดนฝังกลบงี้ดีกว่า
อืม
ก็คนก็ตาย แล้วทีเนี้ยก็มาถึงปัจจุบันเขาก็มีการค้นพบซากเมืองโบราณอะไรก็ว่าไป
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็มีนักวิจัยไปสนใจการศึกษา
อืม
ดี เอ็น เอ โบราณ
ค่ะ
เขาก็มาสนใจของเมืองปอมเปอี
เขาก็สันนิษฐานใช่ไหมล่ะ
ใช่ คือก่อนหน้านี้การศึกษาพันธุกรรมของชาวเมืองปอมเปอีเนี่ยแทบจะศึกษาไม่ได้เลย เพราะว่าก็คือ
มันสิ้นหวังไปแล้ว เพราะคิดว่ามันไม่
มันมัน มันหายไปหมดแล้ว
ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลย ดี เอ็น เอ
ใช่ เพราะว่าคิดว่าแบบความร้อนจาก
ค่ะภูเขาไฟ
เถ้าภูเขาไฟเนี่ยมันจะทำลาย
อืม
ดี เอ็น เอ ไปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยสามารถทำได้
อืม
อืม นัก นักวิจัยเขาก็เลยไปโฟกัสที่กระดูก
อืม
กระดูกในร่างของผู้ชายคนนึง ผู้หญิงคนนึง
อืม
ที่เขาคาดว่าเสียชีวิตขณะกำลังนอนพักผ่อนในบ้าน
อืม ก็คือดูจากท่าทาง <chuckles>
ดูจากท่าทางที่เล่าไปเมื่อกี้คือตายท่าไหนท่านั้นนั่นเองค่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็พบว่า เออ เขาถอดรหัสพันธุกรรมได้นะ
เจ๋งอะ
สองพัน กว่าปีที่แล้วอะ
สรุปแล้วก็คือเถ้าถ่านมัน
เขาพบ
มันยังไม่ได้ทำลาย ดี เอ็น เอ ใช่ไหมคะตรงนั้น?
ใช่ เขาคาดว่าเวลาศพเนี่ยถูกปกคลุมด้วยเถ้าถ่านภูเขาไฟเป็นชั้นหนาๆหนาๆขึ้นน่ะ
อืม
ทำให้ ดี เอ็น เอ ในอวัยวะบางส่วนเนี่ยถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี
ค่ะ ออกซิเจนเข้าไม่ได้ว่างั้นเถอะ
เป็นไปได้คือสิ่งแวดล้อมภายนอกไม่ได้ไปเปลี่ยน
อืม
ไปเปลี่ยนแปลงอะไรในกระดูกมากนัก
อืม อืม
ในระยะ สองพัน ปีที่ผ่านมา ก็เลยสามารถถอดรหัสพันธุกรรมได้แล้วพบว่า ชายผู้เนี้ยป่วยด้วยวัณโรคกระดูกสันหลัง ก็เลยทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในขณะที่เกิดวิกฤตเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว
อืม
โอ้เป็นการสันนิษฐานที่แบบเก่งเนาะ
เนาะเฉียบอะ
ใช่ เพราะว่าเขาอะไปตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งที่เป็นสาเหตุของวัณโรคกระดูกของชายคนนี้
Yeah พบโลกด้วยประเด็น
ใช่ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นด้วยนะคะ คือจากรหัสพันธุกรรมที่เขาถอดได้ เขาก็ไปเทียบกับจีโนมของคนโบราณ
อืม
ว่าแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ของคนปัจจุบันเทียบกันไปเทียบกันมา
ค่ะ
แล้วพบว่า ดี เอ็น เอ ของชายผู้นี้
อืม
ไปตรงกับประชากรอิตาลีที่เป็นคนโรมัน
อืม ก็คือเป็นพลเมืองทั่วไป
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าพลเมืองทั่วไปของชาวเมืองปอมเปอีเนี่ย
ค่ะ
เป็นพลเมืองโรมัน
อืม
ซึ่งการเจอว่าเป็นโรมันก็คือเป็นพลเมืองแต่ถ้าแต่ถ้าไปเจอจีโนมที่ไม่ได้ตรงกับคนโรมันอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ทาสรับใช้
ก็เขาจะถูกสันนิษฐานว่าเป็นทาสรับใช้เป็น
อืมเป็นอีกสถานะหนึ่ง
เป็นอีกสถานะหนึ่งอะไรอย่างนี้
อืม
ที่มาจากที่อื่นเพื่อมาทำงานที่ปอมเปอี
อืม
ก็เป็นการถอดรหัสประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ ว่าแบบ เออ ถ้าวิเคราะห์ชายคนนี้ได้ก็จะไปอาจจะวิเคราะห์
เนาะ มีที่มาที่ไป
ร่างคนอื่นได้ด้วย แล้วก็ดูว่าคนนี้เป็นใคร
อืม
ไม่ใช่เป็นใคร ทำอาชีพอะไรมาจากไหนเออ
อืมอยู่ในยุคไหน
เป็น
เป็นยังไง
เป็นโรมันหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เก่งมากเลยอะ
เนาะ
จริงๆ ปอมเปอีเป็นเรื่องที่น่า น่าสนใจมากๆ มีทั้งแบบการเห็นร่องรอยของวัฒนธรรมโบราณ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเหมือนถูกสตาฟช่วงเวลานั้นไว้
อืม
คือมันมี
แทบจะล็อกเอาไว้เลยอะ
ล็อกไว้ คือมันมีกระทั่งแบบขนมปังในเตาอบอะ
อืม เฮ้ย สยอง
ที่เขากำลังอบอยู่แล้วก็
อืม
ไปโดยฉับพลันอะไรอย่างเงี้ย ขนมปังก็ยังอยู่ ก็ลองไป search ก็จะเห็นว่าแบบเป็นก้อนขนมปังขนมปังปอมเปอี
น่ากลัว
อันนี้ลองไป search ดูนะคะ
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องราวของปอมเปอีแบบคร่าวๆ แล้วก็งานศึกษาเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ โบราณของคนปอมเปอี ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะน้องนัทก็คือจะมีเรื่องที่แบบน่าทึ่งมากเกี่ยวกับธรรมชาติเลยค่ะน้องนัทพูดถึงทุ่งหญ้าทะเลที่มีอายุถึง
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย ปี
ปอมเปอียังไม่เกิดเลยนะ เอาจริงๆ <laughs>
<laughs> งงไปหมดย้อนแล้วย้อนอีก
ปอมเปอีนี่ สองพัน กว่าปี ถ้าหญ้าทะเลต้นนี้เหรอ
เนี่ยประเด็นอะคือคือสิ่งที่พีคคือเขาบอกว่าค้นพบพืชที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ที่สุดในโลกเลยนะ เดี๋ยวนะ
เออ แล้วเขาบอกว่าหญ้าเนี้ยคือกินเนื้อที่กว่า สองร้อย ตารางกิโลเมตร นอกชายฝั่งออสเตรเลียตะวันตกจ้ะ
อืม ก็คืออยู่ใน อยู่ในประเทศออสเตรเลียฝั่งตะวันตก
สาบานพันคอพันตัวกี่รอบ
ต้นต้นนี้ในข่าวบอกว่าเป็นต้นหญ้าทะเลถูกไหม
ใช่ เป็นหญ้าทะเลเขาบอก
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าทางชายฝั่งตะวันตกของออสเตรเลียค่ะเขาค้นพบเกิดจากว่านักวิจัยเนี่ยเขาหาข้อแตกต่างหรือความแตกต่างในระดับพันธุกรรมภายในทุ่งหญ้าทะเล
อ่า
ซึ่งต้องต้องถ้าใครนึกไม่ออก
อืม
ถ้ากำลังจะบอกก็คือทุ่งหญ้าทะเลก็คือเป็นอาหารใช่ไหมคะ
อาหารของพวกสัตว์ทะเลเต่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พยูน อืมใช่
ไฮไลท์หลักของข่าวนี้
อืม
ก็คือนี่แอบอ่านมาเหมือนกัน
<chuckles>
<chuckles> คือเขาบอกว่าเติบโตมาจากต้นต้นเดียว แล้วก็แผ่ขยายไปกว่าสองร้อยตารางกิโลเมตร
คุณพระ ต้นเดียวนะจ๊ะนึกถึงแบบเรียวต้น
อืม
คือต้นเดียวค่ะ แล้วก็แผ่แบบ
เขาเรียกว่า อ่า ขยายเหง้า
อืม อืม
ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นทุ่งที่อยู่ใต้ทะเล คือมันใหญ่มากนะ
อืม
การ การที่มันขยายแล้วก็มีอายุ สี่พันห้าร้อย ปีขนาดเนี้ย มันต้องแบบมีการปรับตัวถูกไหมคะ
ใช่
อ่า นักวิจัยเนาะ เขาบอกว่าหญ้าทะเลเนี่ยมีลักษณะการเติบโตที่เหมาะกับการใช้ชีวิตยืนยาว
อืม
อันนี้คือแปล แปลภาษาอังกฤษมาชัวร์ <chuckles> ก็คือ
อืม <chuckles>
ก็คือสามารถปรับตัวเองให้มีชีวิต ให้ ให้มีอายุเยอะได้อะ
อืม
อืมสามารถเติบโต
เนี่ยนักวิจัยอะเขาก็พูดอีกนะว่า จริง ๆ แล้วอะมันการปรับตัวมันค่อนข้างยากมาก เพราะอุณหภูมิน้ำในบริเวณดังกล่าวอะ อาจจะเย็นถึง สิบห้า องศา แล้วก็ร้อนถึง สามสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งการแปรผันมันแบบ
มันผันผวน
เยอะอะ แต่ ใช่ แล้วคือเคล็ดลับการอยู่รอด ก็คือเขาบอกว่ามาจากการกลายพันธุ์ การเก็บโครโมโซมจากทั้งพ่อและแม่
อู้
ซึ่งทำให้หญ้าทะเลต้นนี้มีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงมาก
ก็เลย ก็เลยสามารถอยู่รอดในทุกพื้นที่
ถ้าเรียกเรียกได้ว่าคือเขาปรับตัวอะใช่
คือ ในบริเวณ สองร้อย ตารางกิโลเมตรมันค่อนข้างใหญ่
อืม อืม
บริเวณสุดฝั่งนี้กับสุดฝั่งนู้นก็อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม อุณหภูมิไม่เท่ากัน ใช่ ไม่เหมือนกัน
แล้วทีนี้ก็เลยต้องมีการปรับตัว
ความเค็มอีก อืม ถือว่าเก่งนะ
อืม
ถ้าพูดถึงว่าการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตก็ถือว่าสุดยอด
เป็นการคัดเลือกทางธรรมชาติด้วยมั้ยเกี่ยวไหม?
สุดไม่สุดล่ะกี่พันปีอะ ไปอยู่ไหนก่อนเราอะ
พศยังไม่เกิดเลย
<chuckles>
<chuckles> อืม แล้วก็เขาบอกว่าหญ้าทะเลเนี่ยมีการเติบโตไปในทิศทางที่มีอาหารสูง คือ
อืม
ก็คือการปรับตัว หลักๆก็คือการปรับตัว
อืม ไปเอาตัวรอดแหละค่ะ
อืม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
อืม
ที่แบบธรรมชาติเรายังมี
สิ่งที่ปรับตัวแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์นะ
เออ มีความอุดมสมบูรณ์ใต้ทะเลอีก
อืมใช่
เพราะว่าตอนนี้ก็อาจจะได้ยินข่าวปะการังฟอกขาว ออสเตรเลียนี่แหละเคยอ่านไปแล้วฝั่งตะวันตกเลย
อืม ใช่ ที่โดนทั้งแถบ
ปะกะ ใช่ ปะการังฟอกขาวนู่นนี่นั่น
อืม
แต่ว่า เออ ก็ยังมีการเจริญเติบโตของหญ้าทะเลเหมือนกัน แต่อาจจะอยู่
อืม
อาจจะอยู่คนละโซน ซึ่งก็จะเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ทะเลที่ดีนั่นเองค่ะ มาที่ข่าว อ่า สุขภาพกันบ้างนะคะ ล่าสุดก็มีโซเชียลอีกแล้วที่เขาออกมาเตือนว่าอย่าไปกินซาซิมิหมูดิบนะ เพราะว่าการกินหมูดิบเนี่ยเสี่ยงต่อโรคหูดับ อืม
หูดับเพราะแอบแฟนไปกินหรือเปล่า?
อุ๊ย อันนี้ไม่รู้ <laughs> ก็คือเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
<laughs>
คือเราเนี่ยไปเห็นดราม่าในโลกโซเชียลว่าแบบมีเมนูจากร้านอาหารร้านนึง เราจะไม่บอกว่าร้านไหน
อืม อืม
มี
เพราะเราไม่รู้ว่าร้านไหน
การ <laughs> เราพูดไม่ได้
อา ๆต่อๆ ๆๆ
มีการทำเมนูซาซิมิหมูดิบ
<chuckles>
เครื่องในหมูดิบขึ้นมา
คือมันน่ากลัว <chuckles>
จริงๆมันก็น่ากลัวแหละ แต่จริงๆถ้าทำให้สุกมันก็น่ากินนะคะ
อืม สิ่งที่ คืออยากจะบอกแค่ว่า หมูมันอร่อยนะ แต่ว่า
การกินดิบไม่ใช่เรื่องที่ดี
ถ้าสมมุติว่ามัน ถ้ากินดิบอะ มันต้องนึกถึงโรคที่จะเกิดขึ้นมาด้วย เพราะว่า
อืม
ไหนจะพยาธิตัวกลม พยาธิเส้นด้าย พยาธิตัวตืดอืม
ใบไม้ใช่ไหม พยาธิใบไม้ในตับด้วยไหม?
ใช่ แล้วนะคิดดูว่า อันเนี้ยคือหมูดิบ มันเสี่ยงต่อโรคอื่นมาก ใช่ไหมคะ เพราะโรคหูดับมันเกิดจากอะไรนะคะน้องนัท
จริง ๆ อะ ที่เขาเรียกว่าโรคหูดับ เพราะว่า เพราะว่าอาการที่มันค่อนข้างรุนแรงอะ จะทำให้หูตึง หูดับ แล้วก็เสียชีวิตได้แต่จริงๆ
มีไข้ขึ้นด้วยใช่ไหม?
ใช่ อาการเริ่มแรกก็คือการติดเชื้อ
อ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าใน ใน ในหมูดิบก็จะมีแบคทีเรียที่ชื่อว่า Streptococcus suis อันนี้เป็นชื่อแบคทีเรียที่สามารถเข้าสู่ร่างกายของคนได้ ได้สองทาง ก็คือการกินเนื้อดิบ
อืม อืม
กินเข้าไปตรงๆนี่แหละ หรือ
อื้อฮือ
การสัมผัสหมูที่เป็นโรค
ไม่คาวเหรอ ไม่คาวเหรอ
ไม่ ไม่เคยกินน่ะซึ่ง
เนาะ เออ ไม่เคยเหมือนกัน ก็เลยนึกไม่ออกว่าแบบ
เออ
แต่ก็แบบคนกิน คือต้องพูดไงอะ ข่าวนี้มันคือแค่ให้ระวัง เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก ใช่ไหมคะว่าเราจะกินหรือไม่กินก็ได้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า อ่า เล่าถึงอาการก่อน จากที่บอกว่าติดเชื้อจาก
อืม
Streptococcus suis ใช่ไหม
อืม
ก็จะมีไข้ ปวดเมื่อยตามตัว คือเราอาจจะคิดว่าเราเป็นไข้แต่คือมัน
เราเป็นโควิดหรือเปล่า <laughs> เพราะมันมีไข้หมดเลยอะ <chuckles>
<laughs> ใช่ อันนี้เขาบอกว่ามีไข้ ปวดเมื่อย ปวดศีรษะ อ่า มีจ้ำเลือดตามผิวหนัง อ่า ซึม คอแข็ง ชัก พอเชื้อแบคทีเรียตัวเนี้ย เอ่อ เข้าสู่กระแสเลือดก็จะทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบไปจนถึงแบบหลายอาการมากจนทำให้หูเราไม่ได้ยินหูหนวก
อืม
แล้วก็อาจจะ
เป็นที่มาของ
ร้ายหูดับ
หูดับ
ร้ายแรงก็คือเสียชีวิต อืม
<chuckles> น่ากลัว
เพราะว่าเราอาจจะเห็นมาหลายซีซั่นแล้วกับการกินหมูดิบ อันนี้พูดตรงๆเลยว่าเห็น เห็นบ่อยมากกับ
มันมีข่าวออกมาตลอดว่าแบบ
กินลาบหมูดิบ
เออข้อควรระวัง
อืม เพราะว่าหมู อันนี้ต้องพูดตรงๆว่าหมู
อาหารเขาอีกแบบหนึ่งนะ อาหารหมูอะไรอย่างเงี้ยมันมีมันมีผล
อาหารหมูใช่ไหม ใช่ หมูหมูก็อาจจะมีเชื้ออยู่
แล้วก็การเลี้ยง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าหมูที่ได้มามันเป็นโรคตายหรือเปล่า หรือว่ามีสาเหตุอะไรที่ถึงได้มาถึงเนื้อหมูที่แท้ทรู
ใช่ เพราะถ้าเรากินสุกอะ เราก็จะถือว่า
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคนี้ไปได้ได้แล้วบางส่วนด้วย
อืม อืม
อืม
อืม ก็ถือว่าต้องระวังเนาะ
ใช่ จริงๆเลือกค่ะ
เลือก ต้องเลือกที่จะกิน ให้เลือกกินดิบ ไม่ใช่แกต้องแก้สิตอนเนี้ย
สุก <chuckles> กำลังมองตา <laughs>
<laughs> เราต้องเลือกที่จะปรุงสุกก่อนที่จะกิน
ใช่ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะว่าแบบเราก็ยังไม่ได้มีกฎหมายห้ามกิน
ค่ะ
ห้ามห้ามจำหน่ายเมนูหมูดิบขนาดนั้น
อืม
แล้วก็
อืม
เลือกให้เป็นของสิ่งที่ดีกับตัวเองดีกว่า
ใช่
อืม เดี๋ยวเรามาดูข่าวสุดท้ายกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องน่ายินดีเกี่ยวกับงานวิจัยของประเทศไทยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นงานวิจัยจากภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
อืม
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขาเนี่ยประสบผลสำเร็จในการ ในการดูการกระจายตัวของประชากร
อืม
ในแม่น้ำโดยการใช้ Environmental ดี เอ็น เอ หรือว่าอี
อืม
ดี เอ็น เอในการสำรวจสิ่งมีชีวิตหายากในแม่น้ำสายหลักของประเทศไทย ซึ่งเขาได้รับการตีพิมพ์ในวารสารด้วยนะ
อืม
ตั้งแบบ สามฉบับ
อืม
ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปของการเกิดงานวิจัยนี้มาจากไหน ก็คือปกติแล้วการสำรวจประชากรการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็จะใช้การจับถูกไหมคะ
อืมต้องเล่า ต้องเล่าก่อนอาเวลาออก
อันนี้พี่ปุ๊กลองเล่าเลย
field เวลาออกฟิลด์เก็บ
อืม
เก็บการสำรวจการกระจายพันธุ์ของสัตว์แต่ละชนิดอะค่ะ เขาก็จะเก็บอย่างเช่น อะ เรามีโครงการนะ เก็บพื้นที่นี้ พื้นที่สาธารณะจังหวัดนี้ จังหวัดนี้ จังหวัดนี้ อ่า พอเก็บเสร็จ เวลาเก็บตัวอย่างสัตว์อะค่ะ ถ้าไม่ใช่นกที่มันผิดกฎหมายเนี่ย ก็เราก็จะเก็บกันมาจริงๆ เพราะว่าเราก็จะมีหนังสือขอเข้าอุทยาน
อ๋อ
หนังสือต่างๆ เพื่อทำ เพื่อทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อา
อ่า แล้วพอเราเก็บเสร็จเราก็จะมาดูชนิดพันธุ์ เพื่อดูการกระจายพันธุ์ของสัตว์แต่ละชนิด
อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเก็บแค่ครั้งเดียวไม่ได้ เพราะเราจะไม่รู้ว่าการกระจายนั้นน่ะ มันเป็นการกระจายพันธุ์ที่แท้ทรูหรือเปล่า
อืม
การกระจายพันธุ์ตามฤดูกาล ตาม
นกอพยพงี้เหรอ?
เออใช่ คือทุกอย่างมันจะต้องทำซ้ำเพื่อได้ข้อมูลที่เที่ยงตรง ซึ่งอย่างที่นัทบอกค่ะว่าการสำรวจเนี่ยมันก็มีผลกระทบใช่ไหมคะน้องนัท
อย่าง อย่าง อย่างเงี้ย ส อย่างสัตว์น้ำเนาะเขาก็จะ
อืม
อาจจะจับด้วยอุปกรณ์ เช่น อวน เบ็ด หรือว่าการใช้ไฟฟ้าเพื่อดูว่าบริเวณเนี้ยมันมีการกระจายตัวของปลาชนิดนี้
อืม อืม
อะไรชนิดนี้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนอะ มันก็ไปรบกวนสิ่งมีชีวิตใน
ถูก
ธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่
ถูกไหม?
อย่าง อย่างของที่ อพวช ก็มีงานวิจัยเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นการ อ่า เก็บสำรวจ ไม่ได้เก็บสำรวจตัวอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งสมัยนี้ค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย การเก็บมาเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นนักวิจัยของประเทศไทยหรือว่าที่ อพวช เองอ่ะ
อืม
เขาก็จะสำรวจโดยการที่ใช้กล้อง
ตั้งกล้องเหรอคะ?
ติดตามใช่ตั้งกล้องค่ะ แล้วพอตั้งกล้องเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือ หนึ่ง เราจะได้ภาพถูกไหม สองนั่นก็คือเหมือนที่น้องนัทบอกว่ามันจะมี
ใช่
อี ดี เอ็น เอ อี ดี เอ็น เอ คืออะไรนะคะน้องนัท
อ๋อ เดี๋ยวเล่าเข้าข่าวนี้แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเทียบกัน
อืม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 ได้
ก็คือจากการที่การเข้าไปเก็บสิ่งมีชีวิตโดยตรงก็อาจจะไปรบกวนธรรมชาติ ทีเนี้ยทีมนักวิจัยจากมช.คณะวิทย์เนี่ย
อืม
เขาก็เลยประยุกต์ที่จะไปศึกษา Environmental ดี เอ็น เอ แทน
อืม
อี ดี เอ็น เอ หรือ Environmental ดี เอ็น เอ เนี่ยก็คือ D ชิ้นส่วน ดี เอ็น เอสายสั้นๆ
สิ่งแวดล้อม
ที่มาจากสิ่งมีชีวิตนั้นๆปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อม
อืม อืม
เขาก็เลยไปดูตัวนี้แทนว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะอนุมานแล้วก็
เขาก็วิเคราะห์ออกมานั่นแหละ
เออเขาก็ดีดออกมาเป็นประชากรได้
อืม เพื่อลดการรบกวนของสัตว์ เรื่องของเรื่องค่ะ ก็ต่อมาที่เรื่องของปุ๊ก ก็คือพอเขาตั้งกล้องใช่ไหมคะ
อืม
หนึ่ง เราได้ภาพ สอง สิ่งที่ได้ต่อจากภาพนั่นก็คือเราจะเห็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเขาฉี่อยู่บริเวณนั้น
อืม
พอเขาฉี่เสร็จเราก็จะได้ อี ดี เอ็น เอ อย่างที่น้องนัทบอก นั่นก็คือเป็นฉี่ของสัตว์ ซึ่ง ซึ่งมันจะบ่งบอกว่าเขาไปกินอะไรมาบ้าง เขาเดินทางไปไหนมาบ้าง เราแทบจะเห็นทุกอย่าง
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนกับว่าการใช้ eDNA เนี่ยมันลดการรบกวนของสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตที่เราไปเก็บนั่นเอง
ก็คือไปทดแทนการสำรวจแบบเดิมๆ
ถูกต้อง
อืม แล้วก็ใน ในข่าวเนี้ยก็รายงานว่ามีความแม่นยำสูงสามารถตรวจหาสิ่งมีชีวิตได้แม้จะมีจำนวนน้อยคือ ดีเอ็นเอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ไม่เป็นการทำลายธรรมชาติด้วย
อืม
การทดลองของงานวิจัยนี้
ค่ะ
เขาได้มีการสำรวจสิ่งมีชีวิตแบบเฉพาะเจาะจงก็คือเขาจะดูในกลุ่มของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็ปลาในแหล่งน้ำต่างๆด้วย
อืม
อี ดี เอ็น เอ จากน้ำตัวอย่าง คือเขาจะมี อี ดี เอ็น เอ ตัวอย่างมาก่อน แล้วก็ไปสำรวจในแหล่งนั้นๆ
อืมค่ะ
ก็คือมีทั้งกระทั่งเหนือ ปลาบึก ปลาชะโด
อืม
ที่ ที่เขาจะ
ถ้าพูดถึงปลาบึกอะตอนเนี้ยอืมมันก็ใกล้สูญพันธุ์อะ
ที่เขาจะศึกษาอะไรเงี้ย
มันก็ถือว่าถ้าเรายิ่งไปรบกวนเขาอะ ก็ตุ้นการตายของเขาเหมือนกันนะ
ใช่ ถ้าเราไปจับหรือไป
ใช่
ไปรบกวนเขาก็อย่างที่พี่ปุ๊กบอกการใช้
อืม
อี ดี เอ็น เอ นี่คือก็
ลดการรบกวน
ใช่ อันนี้คือจุดประสงค์หลัก
อืม
หลักๆเลย
ค่ะ
แล้วก็จากการศึกษาเนาะ เขาก็พบว่า อี ดี เอ็น เอ เนี่ยสามารถใช้สำรวจประชากรแล้วก็การกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆ
อืม
ในแม่น้ำสายหลักก็คือเจ้าพระยา แม่ อันนี้ที่เขาสำรวจนะอาจจะมีอันอื่นอีกที่ยังไม่สำรวจ
ค่ะ
ซึ่งเอาไปประยุกต์ได้ ที่เขาสำรวจก็จะมีเจ้าพระยา
อืม
โขง
อืม
แล้วก็พวกอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีการไปทดลองไว้ แล้วก็ตีพิมพ์ออกมาเป็นงานวิจัยที่เราพูดไปข้างต้น ก็คือจากวารสาร Aquaculture Diversity and Distribution แล้วก็วารสาร Scientific Report นั่นเองค่ะ แล้วก็ในอนาคตเขาบอกว่าจะนำการศึกษา อี ดี เอ็น เอ เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับในทะเล ในแม่น้ำอื่นๆ
อืม
เพราะว่าจะดูประเมินความเสี่ยงการสูญพันธุ์ แล้วก็การกระจายตัวว่ามีอะไรอยู่ปริมาณไหนด้วย
อืม
อืม
ดีเนาะ ไม่รบกวนสัตว์ด้วย แล้วก็เราก็ได้ประโยชน์ของการสำรวจด้วย
ใช่ ก็วันนี้ข่าวที่เราเอามาเล่าก็มีประมาณเท่านี้
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะเอาอะไรมาพูดคุยกันใช่
เล่าอืม
ก็เดี๋ยวนัดกับพี่ปุ๊กต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ